สวัสดีค่ะ FC นานแล้วแม่ไม่ได้อัดคลิปขายของ มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> เบื่อกันหรือยัง วันนี้แม่ก็มีหมึกกระตอย สวยๆนะคะ แต่ว่าเป็นกระตอยไซส์ใหญ่นะคะ มันก็เลยดูเป้งๆหน่อยเนาะ มันเป็นกระตอยไซส์ใหญ่อะค่ะ กระตอยเนี่ยมันจะมีแบบกระตอยเรือใด แล้วก็อวนลากใช่ไหมพ่อ มันมีสองอย่างอะค่ะ กระตอยเรือใดกับกระตอยอวนลากอะจ้ะ ซึ่งไซส์มันจะต่างกันอะนะคะ FC บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมกระตอยของแม่มันตัวใหญ่ มันไซส์ใหญ่จ้ะ มันมีสองไซส์นะจ๊ะ ก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ แพ็คละครึ่งกิโลเนาะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์กรอบๆหอมๆเหมือนเดิมจ้า กะปิหอมๆยั่วๆเหมือนเดิมจ้า ขายนู่นนิดขายนี่หน่อยได้กำไรอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอได้ซื้ออาหารซื้อทรายแมวให้ลูกๆอะจ้ะ เก็บเล็กเก็บน้อยเนาะ ดีกว่า <laughs> นั่งหายใจทิ้งไปวันๆ ได้มากได้น้อยก็คือเงินอะเนาะ อีแม่ลูกดกจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็ช่วงฤดูของสตอก็มีมานำเสนอนะจ๊ะ FC ท่านใดสนใจก็ทักหาแม่ได้ที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรนะจ๊ะ คือเรื่อง ID Line ของแม่เนี่ยมีปัญหามาก FC หลายท่านบอกว่าแอดไลน์ไม่ได้ค่ะแม่อ้อย ก็แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ เพราะว่า ID Line มันเปลี่ยนกันไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแอดไลน์ไม่ได้นะให้ติดต่อแม่ที่เบอร์โทรได้นะจ๊ะ หรือไม่ก็ลองแอดด้วยเบอร์โทรศัพท์อะจ้ะ ลองแอดด้วยเบอร์โทรศัพท์ดูนะคะ เผื่อว่าจะแอดได้เนาะ แม่ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้ว อะไรแฟดฮะลูกหยีกวนสามรสก็ยังขายเหมือนเดิมนะจ๊ะเพียงว่าแต่ที่มันเต็มแม่ก็เลยไม่ได้เอามาลง <laughs> ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตัวอื่นที่แบบนอกเหนือไปจากที่แม่วางขายอยู่เนี่ย สอบถามได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งหรือว่าเป็นปลาหวานอะไรแบบเนี้ย ที่ว่าแบบเป็นอาหารทางใต้หรืออาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย สอบถามกันได้นะคะที่นอกเหนือจากนี้ แม่ก็พยายามหานู่นหานี่มาขายนะคะ ได้เล็กได้น้อย อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ เมตตาแม่และเด็กๆด้วยนะจ๊ะ จะได้มีเงินมาซื้ออาหาร ซื้อทรายแมว ซื้อขนมให้พวกเขาเนาะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชม มาอุดหนุนสินค้าแม่ ขอบพระคุณทุกท่านมากจ้า สวัสดีจ้า